มาเสนอนโยบายสัญลักษณ์คำย่อที่ใช้ในโรงพยาบาล HP-MOI ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ค่ะสำหรับที่จะเสนอวันนี้จะมีวัตถุประสงค์ นโยบาย ขอบเขต นิยาม หน้าที่และความรับผิดชอบ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน และสัญลักษณ์คำย่อค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ จะมีเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยาที่เกิดจากการใช้คำย่อในการสั่งใช้ หรือการถ่ายทอดคำสั่งใช้ยาซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง หรือส่งผลต่อความถูกต้องของการดูแลรักษา และความปลอดภัยของผู้ป่วย สอง นะคะ เพื่อให้การสั่งใช้หรือการถ่ายทอดคำสั่งการใช้ยา โดยการใช้คำย่อมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ถูกต้อง และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สาม เพื่อใช้ในการบันทึกเวชระเบียน การวินิจฉัยโรค หัตถการ มีความสะดวกรวดเร็วและสามารถสื่อสารระหว่างสหวิชาชีพได้อย่างถูกต้อง สำหรับนโยบายนะคะ สัญสัญลักษณ์คำย่อทางเภสัชกรรมและการแพทย์นั้นนะคะ บางคำสื่อสารได้หลายความหมาย ซึ่งจะอาจจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ เมื่อเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนค่ะ จึงต้องมีการสร้างข้อตกลงร่วมกันระหว่างสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง ถึงสัญลักษณ์คำย่อที่ใช้ภายในโรงพยาบาล เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากความคลาดเคลื่อน จากการใช้สัญลักษณ์คำย่อเหล่านั้นต่อผู้ป่วย โดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญนะคะ ขอบเขตของนโยบายนะคะ นโยบายฉบับนี้ใช้เป็นมาตรฐานในการบริการควบคุมการปฏิบัติงาน ทั้งในส่วนงานผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนเท่านั้นค่ะ นิยามของนโยบายนะคะ สัญลักษณ์คำย่อที่สามารถใช้ได้ หมายถึง สัญลักษณ์คำย่อในการเขียนคำสั่งการรักษา และใช้ในการบันทึกเวชระเบียน รวมทั้งการบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผู้ป่วยในระบบคอมพิวเตอร์ ที่อาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดที่พบบ่อยๆ เนื่องจากมีหลายความหมายและเหมือนกันจึงทำให้เกิดอันตรายหากเข้าใจผิดพลาด สำหรับโรงพยาบาลพยุพราชกระนวน จึงได้กำหนดสัญลักษณ์คำย่อที่สามารถใช้ได้ในโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวน เพื่อใช้ในการสื่อสารให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน หน้าที่และความรับผิดชอบ แพทย์ พยาบาล เภสัชกร และสหวิชาชีพที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วย จะมีสิทธิ์เขียนคำสั่งการรักษา หรือการบันทึกในเวชระเบียน สิทธิ์ในการบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วยในระบบคอมพิวเตอร์ จึงจะสามารถใช้สัญลักษณ์คำย่อได้ตามที่ระบุไว้ในนโยบาย ขั้นตอนในการปฏิบัติงาน โรงพยาบาลมีการกำหนดสัญลักษณ์คำย่อที่สามารถใช้ได้ทั่วทั้งในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน มีการประชุมชี้แจง รวมทั้งเผยแพร่ในระบบอินเทอร์เน็ตของโรงพยาบาล เพื่อสื่อสารระหว่างแพทย์และทีมสหวิชาชีพให้ไปในทิศทางเดียวกัน สามารถใช้สัญลักษณ์คำย่อที่ระบุไว้เท่านั้น ในการบันทึกเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วย หรือบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดูแลในระบบคอมพิวเตอร์ และในเวชระเบียน ลักษณ์และคำย่อที่ใช้ในโรงพยาบาล ตัวอย่างสัญลักษณ์ B ใหญ่ E ใหญ่ วงกลมล้อมรอบ หมายความว่า Both eye C ใหญ่ F ใหญ่ S เล็ก หมายความว่า Closed fracture ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เอกสาร เอส ดี เอ็ม โอ ไอ ศูนย์ศูนย์สาม คำย่อที่ใช้บ่อยและมักมีโอกาสเขียนผิดในออเดอร์ สัญลักษณ์คำย่อ D ทับ C หมายความว่า Discharge สัญลักษณ์ D ทับ S หมายความว่า Dressing Wound ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เอกสาร เอส ดี เอ็ม โอ ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ สัญลักษณ์และคำย่อที่ห้ามใช้ในโรงพยาบาล สัญลักษณ์วงกลม จุดตรงกลาง ห้ามใช้แทน พี โอ Per Oral เพราะสัญลักษณ์นี้นำไปใช้ในการจดฟอร์มปรอทของวิสัญญีแล้ว สัญลักษณ์ ซี ซี ใช้แทนคำว่า อาการและอาการแสดง ห้ามใช้ในการระบุปริมาณ ตัวอย่างเช่น แพทย์สั่ง อารัมมิล สามสิบ ซีซี ให้ใช้เป็น อารัมมิล สามสิบ ซีซี ภาษาไทยแทน สัญลักษณ์ G ใหญ่ A ใหญ่ ให้ใช้แทนคำว่าอายุครรภ์ ห้ามใช้แทนคำว่า General Anesthesia สามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ที่ เอกสาร เอส ดี เอ็ม โอ ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง เอส อี เอ็ม โอ ไอ ศูนย์ศูนย์สาม สัญลักษณ์และคำย่อ ห้ามถ่ายภาพหรือบันทึกเสียง การถ่ายภาพหรือบันทึกเสียง ในขณะที่แพทย์พยาบาลทำการรักษา ถือเป็นการละเมิดสิทธิในการทำการรักษาผู้ป่วยของแพทย์และพยาบาล และเป็นการขัดขวางหรือทำให้การตรวจรักษาไม่สะดวก ซึ่งอาจเกิดผลร้ายกับผู้ป่วย หากนำไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต และเกิดความเสียหายขึ้น จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยมีโทษทั้งจำทั้งปรับ สามารถดูเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ เอส ดี เอ็ม โอ ไอ ศูนย์ศูนย์สอง โดยสัญลักษณ์นี้จะถูกติดแจ้งเตือนไว้ที่ห้องตรวจแพทย์ และที่หอผู้ป่วยในทุกหอผู้ป่วย เพื่อให้ผู้รับบริการรับทราบข้อกฎหมายดังกล่าว